สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ หลายๆคนก็อาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ คิงจังมันหายไปไหนวะไม่เห็นออกมาอะไรเลยแบบไหนเลยแบบเนี้ยค่ะ ตายได้ยัง เห็นแวบๆบ้างเป็นบางพื้นที่ หรือจะเป็นวิญญาณอีคิงหรือเปล่าเนาะใช่อีคิงตัวจริงไหมนะคะก็คือคิงจังตัวจริงค่ะเพียงแต่ว่า ช่วงนี้คิงจังนะคะ เลือกที่จะปลีกวิเวกนะคะ เลือกที่จะปลีกวิเวกอยู่กับป่าเขาดีกว่านะอยู่กลางสวนนะคะ เห็นไหม นี่คือที่ที่คิงจังอยู่นะคะ ก็ ง่ายๆสบายๆนะคะอยู่คนเดียวนะคะก็จะมีแม่บ้าน เอาข้าวมาให้ช่วงเย็นนะหรือถ้า คิงจัง ออกตลาดคิงจังก็จะไปหาซื้อกินเองนะคะ เห็นไหมคะ ป่าลำไยนะคะ เปลี่ยวไหมคิดว่าเปลี่ยวไหม นะนี่คือที่ที่คิงจังอยู่นะคะ และนั่นคือกระท่อมน้อยนะคะที่คิงจังพักอยู่นะ อีปวกกลับบ้านไป เดี๋ยวเถอะนะคะ อันนี้คือซีกเดียวนะคะซีกฝั่งซีก ขวามือนะซีกซ้ายอยู่ฝั่งนู้นนะคะ แต่ว่าไม่เดินหรอกขี้เกียจนะคะแค่อยากให้รู้ว่า ยังไม่ตายยังสบายดีนะคะ ก็ นานาจิตตังเนาะคนเรานะคะ ไม่พูดถึงใครแต่ส่วนใครจะพูดถึงคิงจังนั้นก็ไม่เป็นไรค่ะ นะคะถ้าคิดว่า มั่นใจก็ทำนะคะ อันนี้ไม่ใช่ว่าออกมาตอบโต้หรืออะไรนะคะ เพียงแต่ต้องการที่จะปกป้องสิทธิ์ของตัวเองว่า อะไรก็ช่างที่ถูกบุคคลอื่นกล่าวถึง ในทางที่เสียหายหรือทำให้ ดูไม่ดีในสายตาคนอื่นนะคะนั่นหนึ่งคือพรบคอมแล้วแน่นอนนะคะไม่ว่าคุณจะขึ้นพูดช่องไหนช่องตัวเองหรือช่องคนอื่นนะคะ ทุกคนสามารถเป็นพยานจริงๆแล้วว่าเขาคนนั้นคือใครนะคะ และโดยเฉพาะขึ้นช่องของตัวเองที่ ตัวเองไม่ใช่เป็นผู้รับเงินของช่องนั่นคือคิงจังสามารถฟ้องคนที่รับเงินของช่องนั้นได้ด้วยนะคะ ฟ้องคนที่รับเงินจากช่องนั้นต่างหากและฟ้องคนที่พูดอยู่บนเวทีต่างหากคือสามารถฟ้องหนึ่งคดี ได้สองคนเลยนะคะ ก็ตอนนี้ถามว่ามีอะไรไหมเก็บคลิปแล้วค่ะนะคะเก็บคลิปแล้วจะไม่ตอบโต้เพียงแต่อยากให้รู้ว่าที่ไม่พูดถึงเลยหรืออะไรเลยนั้นน่ะคือต้องการ เก็บมิตรภาพที่ดีไว้เพราะจะบอกตลอดเวลาว่า เขาคือน้องเขาคือเพื่อนเขาคือพี่ แต่ในเมื่อคิงจังเลือกที่จะเฉยแล้วนะฮะ ส่งข้อความไปถึงก็แล้วนะคะ ถ้ามีหูไว้คั่นหัวอย่างเดียวนะคะไม่ต้องมี หูเนี่ยนะคะ ไม่ต้องไปใส่ตามหูเพชรนะคะ ล้อรถคันนี้ค่ะเอาไหม นะคะ เดี๋ยวคิงจังหาโซ่ใส่ให้นะคะแล้วทำตะขอเกี่ยวหูสองข้างเลยนะ หูจะได้ไม่เบานะคะ อะไรก็ช่างน่าจะรู้นะว่าคนอย่างอีคิงเป็นคนที่ไม่ชอบวอแวร์กับใคร ถ้าเขามีปัญหาคิงจะเงียบเขาตีกันในกลุ่มคิงจะเงียบ และคอยเคลียร์ ไม่ใช่ว่าจะคอยซ้ำเติมคนที่โดนกระทำนะคะเพราะฉะนั้นเข้าใจว่าอีคิงไม่เคยกลัวนะคะไม่เคยกลัว เพียงแต่ว่าไม่อยากจะทำร้ายคนที่เราเคยคิดว่าดีกับเรา และคนที่เรารัก แต่ในเมื่อวันนี้สามารถพูดได้เต็มปากคำว่าไม่เหลืออะไรให้ ต้องแคร์แล้ว นะ ไม่เหลือให้ต้องแคร์แล้วอีบวกกับมัน ยักษ์มันจะทำอะไรนะ ไม่เหลืออะไรให้ต้องแคร์อีกแล้วนะคะก็คือ พร้อมค่ะนะพร้อมค่ะนะ โดยเฉพาะคลิปเสียงที่มีการไปเปิดที่ช่องไหนไม่รู้ล่ะนะคะ ชัดเจนนะคะว่ามีการขู่อาฆาตมาตร้ายคิงจังไว้นะคะต่อให้คลิปเสียงนั้นคุณจะพูดมานานแล้วแค่ไหนแล้วก็ช่างแต่ตัวคิงจังเพิ่งทราบจากคลิปที่มีคนเอาไปเปิดนะยังไม่เกิน3 เดือนแขกบอกว่าคลิปนั้นก็ ไปลงบันทึกประจำวันไปแล้วนะคะแล้วก็คลิปไหนๆมั่งที่เอาไปเปิดและไปขึ้นช่องไหนมั่ง ก็ลงไว้หมดแล้วค่ะนะคะอยากจะบอกแค่นี้นะคะว่า เก็บคำด่าไว้ดีกว่านะคะ เพราะว่าทุกการกระทำมันต้องมีค่าใช้จ่าย จะมากจะน้อยเราไม่รู้นะคะจะมากจะน้อยเราไม่รู้แต่คิงจังจะไม่ตอบโต้ นะ ขอใช้กฎหมายจัดการอย่างเดียวนะคะ ขอใช้กฎหมายจัดการอย่างเดียวนะ ส่วนคนอื่นที่อาจจะมีไปแจมมั่งอะไรมั่งตรงนั้นคิงจัง เคารพสิทธิ์ค่ะนะคะเพราะว่าบางคนอาจจะ ไม่ชอบคิงจังโดยการส่วนตัวหรือบางคนอาจจะโดนแบบว่า คุยกันในกลุ่มทุกวันทุกวันอ่ะมันซึมซาบอ่ะคิงจังผิดไหมผิดนะคะที่ ในบางจังหวะคือไม่มีตังค์จริงๆในบางจังหวะไม่มีเงินจริงๆถึงได้ขอไป นะแล้วเราคิดว่าการขอของเราอ่ะ เราไม่ได้ไปทำร้ายใครเราไม่ทำให้คนวงกว้างนั้นจะต้องเดือดร้อนหรืออะไรนะคะเป็นการขอส่วนตัว2 ต่อ 2นะ แต่อาจจะมีการไปเล่าคนที่เอาไปเล่าคือตัวคิงจังเองด้วยที่เพื่อนเคยบอกว่าคิงจังไปขอใครมั่งค่าเน็ต นะคะ ตรงนี้คิงจังอยากจะบอกว่า ถ้าเอาสลิปมาเทียบนะคะ เดือนหนึ่งเลยนะไล่จากทุกคนมา อันนี้พูดเลยนะ จริงเดือนอะไล่จากทุกคนมานะคะ จะบอกได้ว่า จะมีแค่ คนเดียวนะคะและก็ไม่ได้มีทุกเดือนนะคะ อาจจะ3 เดือนครั้ง นะ หรือนะมีว่า หรืออาจจะมีบางคนที่เขาช่วยเหลือจริงๆ ทุกเดือน นะ ส่วนใครที่บอกว่าให้เงินคิงจัง และเตรียมพร้อมจะทวงคืนนะคะ คุณกางหลักฐานมาและฉันก็จะกางกลับนะคะแต่จะไม่โต้เถียงจะไม่ด่าทอจะไม่ใช้คำที่หยาบคายนะคะ คิงจังจะเปิดได้หมดเลยว่า ยอดตัวนี้มันคือมาจากตรงไหนทำไมถึงเป็นยอดซอยออกมาแบบนี้แบบนี้แบบนี้ มีทั้งหมดค่ะ และคิงจังก็จะถามถึงบางอย่างที่มันหายไปจากปากของคนที่เขาเล่าให้คิงจังฟังเองจากปากของเจ้าของเองว่า บางส่วนหายไปไหนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะนะคะถ้าได้เห็นคลิปนี้แล้วก็ หยุดได้หยุดนะคะหยุดได้หยุดเพราะตอนนี้แค่ลงบันทึกยังไม่คิดจะแจ้งความนะคะ ยังคงรักษา มิตรภาพไว้ไม่ ยังคงรักษาภาพจำไว้แต่ไม่เหลือมิตรภาพหรือความรู้สึกดีๆแล้ว นะไม่เหลือแล้ว แต่ถ้ามีขึ้นมาเมื่อไหร่ อยากจะบอกว่าคุณพลาดมาก ที่เคยเปิดคอมให้ฉันเห็นชื่อจริงนามสกุลจริง นะคะ และชื่อของเจ้าของผู้ชื่อของเจ้าของช่องที่รับเงินพี่คิงก็รู้ นะคะไม่ได้คิดเอาจุดนี้มาแบล็กเมย์นะแต่เป็นการปกป้องสิทธิ์ของตัวเองอยากจะบอกว่า พอเถอะนะอะไรที่ไม่ใช่เรื่องของตัวเองไม่ต้องยุ่ง ขอบคุณมากนะคะที่แวะมาฟังบ๊ายบายสวัสดีค่ะ